สวัสดีครับจารย์สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับนิกสวัสดีครับเพื่อนๆทางบ้านครับมา วันนี้
วันนี้เรื่องน่าสนใจอีกแล้ว
ในเรื่องการลงทุนในตลาดหุ้นโดยเฉพาะลงในแนวพวกที่เป็น trader หรือพวกเก็งกำไรทั้งหลายนะ มันก็มีบางครั้งบางคราวที่ตลาดหลักทรัพย์เขาจะขึ้นเครื่องหมายเตือนที่เรียกว่าใบเหลืองบางคนเรียกว่าขังคุกหุ้นบางตัวนะ
อืม
ที่มีพฤติกรรมการซื้อขายผิดปกติอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
ก็จะขึ้นเครื่องหมายเตือนกันมางั้นเครื่องหมายเตือนเนี่ย มันหมายถึงอะไร เราควรต้องทำยังไง กับเครื่องหมายแบบนี้นะครับ
อืม มีใบเหลืองใบแดงเป็นสนามบอลเลย
มีใบเหลืองใบแดงมีใบเหลืองเตือนกันนะครับงั้นเดี๋ยวมาดูกันก่อนดูนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์
อ่า
กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรานะครับ
ครับ
งั้นวันนี้เดี๋ยวมาเข้าโชว์ให้ดูกันว่าเครื่องหมายที่เราจะคุยวันนี้คือเครื่องหมาย CC นะครับ C cat เนี่ย
อืม
C cat เนี่ยนะฮะ
C cat นี่คือใบเหลืองใช่ไหมครับ
ใบเหลืองเตือน
อ่า
คือก็ไม่ได้เตือนบริษัทนะ
ครับ
แล้วเตือนนักลงทุนนี่แหละ
อ๋อเหรอ
เตือนนักลงทุนว่าเฮ้ยระวัง ถ้าเล่นแบบนี้หุ้นแบบนี้คือเป็นหุ้นที่กลต.เขาเตือนว่ามันมีพฤติกรรมการซื้อขายที่เสี่ยงแล้วนะ
<laughs> อืม
คือปกติเนี่ย ถ้าไม่ขึ้นเครื่องหมายอะไรเลยเนี่ย เวลาเราซื้อขายหุ้นเราจะซื้อลักษณะเป็น2พอร์ตผ่านไหม
ใช่
พอร์ต cash ปกติไอ้พอร์ตเงินสดคำว่าเงินสดก็ไม่สดจริงไง
อืม
เพราะว่าเราซื้อวันนี้แต่จ่ายเงินอีก2วันทำการถัดไปไง
ใช่ครับ
นะครับ
จริงๆมันก็คือเครดิตนั่นแหละ
นะครับเครดิตไว้ให้ทีนี้แล้วถ้าขึ้นเครื่องหมาย C ขึ้นมาล่ะเกิดอะไรขึ้น
อืม
ขึ้นเครื่องหมาย C แปลว่ามันจะซื้อต้องโอนเงินเลยนะวันนี้
อ๋อ
ต้องจ่ายเงินเต็มจำนวนนะไม่งั้นซื้อไม่ได้นี่ขึ้นเครื่องหมาย C
<laughs> แหมเงินเราเงินพอเราขายปุ๊บเงินมาช้าแต่พอเราจะซื้อ
เอาไปก่อนเลยหมาย C นะครับ
<laughs> เร็วเร็ว <laughs> เงินออกจากกระเป๋านี่เร็วเร็ว <laughs> อ่ะครับ
นี่เรามาดูกันว่าตัวอย่างเลยเดี๋ยวผมแชร์หน้าจอตัวอย่างนะว่าเครื่องหมาย C นะครับนี่ นี่ครับ
อ่ะมาแล้วครับ
อย่างหุ้นตัวนี้ครับ
โอ้โห
ปกติหุ้นตัวนี้ไม่ค่อยเทรดไม่ค่อยดังมากแต่ช่วงไม่กี่เดือนนี้เขาดังมาก
<laughs>
ก็หุ้นของสินมั่นคงนี่เอง
อ่ะครับ
สิน ของประกันภัยสินมั่นคง
ยังไม่รู้ชะตากรรม
คือเขาขึ้นมาครบเลยทั้ง C ทั้ง T1 ทั้ง NP นะเดี๋ยว T1 จะไม่พูดว่าก่อนว่าคืออะไรเดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้านะแต่คุณ
อ่า
T ทั้งหลายคืออะไรนะ
ครับ
C เห็นไหมขึ้น C แล้วมี
อืม
NP ด้วยวงเล็บมาบานเลยคือยศเขาเพียบเลยตัวนี้ตอนนี้นะครับ
อืม <laughs>
เป็นทหารเนี่ยเคยเห็นไหมทหารพี่นี่เคยเห็นทหารพอแต่งเครื่องแบบหน้าอกจะมีเต็มๆไหม
ดาว
เนี่ยปีกสัญลักษณ์ร่มปีกซีลปีกเรนเจอร์ปีกอะไรใส่นี่ตอนนี้
โอ้เต็มไปหมด
สินมั่นคงสินมั่นคงแบบนี้ตอนนี้มีปีกเต็มเลยตอนนี้ครับปีกเต็มหน้าอก
<laughs>
มาซะ3ปีกตอนนี้นะครับครบเลยนะ
อืม
มีทั้ง C ทั้ง T1 พร้อมมีในตัวนี้เลยนะครับ NP ต่างหากอีก ไอ้คำว่า C ตัวนี้บอกให้รู้ว่าไม่สามารถจะซื้อโดยใช้เครดิตตามปกติได้
อืม
ราคาคุณจะซื้ออะไรหมื่นหุ้นเนี่ยวันนี้ซื้อสักหมื่นหุ้นก็เท่าไหร่ 38,600 บาทบวกค่าธรรมเนียมโอนเลยโอนก่อนไม่งั้นไม่ได้หุ้นนะ ตัว C เราคือต้องไปตั้งค่าในสตรีมมิ่งอย่างว่าให้ตัดอัตโนมัติจากบัญชีเราได้ทันที
ครับ
ถึงจะซื้อได้นะครับ ถ้าปกติมันจะตัดก็ต่อเมื่อผ่านไป2วันทำการใช่ไหม
อืม
ผมมี2วันทำการบางทีให้ตัดลืมไง ผ่านไปเที่ยง marketing โทรบอกพี่เงินพี่ไม่พอนะในบัญชีเอาเลยโทษต้องไปโอนเงินเข้าเก็บนะ
<chuckles>
งั้นกรณีที่เป็น SMK อย่างสินมั่นคงเนี่ยถ้ามันขึ้น C แบบเนี้ย ไม่มีปัญหาเรื่องพวกนั้นครับเพราะว่าเราจ่ายสดเรียบร้อยแล้วครับ จ่ายก่อนได้หุ้นมาไว้ในมือนะ
<chuckles>
ทีนี้ แถมให้ปีกอีกตัวเครื่องหมายประดับยศของเขาพี่เรียก NP นะ
อือฮึ อือฮึ
NP นี่แปลว่าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยกำลังรอ
ครับ
คำชี้แจงเรื่องของสถานะทางการเงินของบริษัทเพิ่มเติม
อืม
ไปชี้แจงว่าตัวงบการเงินตัวนี้มันคืออะไรวะเงินไปอยู่ตรงไหนหายไปยังไงมันมีปัญหาตรงไหน นี่มันขาดทุนจริงหรือกำไรจริงเป้าวะ
อืม
ครับวันนี้ก็จะขึ้นเครื่องหมาย NP เตือนให้นักลงทุนรู้ว่าเฮ้ย สถานะการทางการเงินที่เขารายงานมันยังกลต. ยังตรวจสอบได้ไม่ 100% ไม่ชัดเจนว่ามันใช่หรือไม่ใช่นั่นเขานะ นักลงทุนต้องระมัดระวังในการลงทุนเรื่องการเครื่องหมายเตือนนักลงทุนให้ชะลอประมาณเหมือนกับ
อืม
เป็นป้ายอ่ะ
ครับ
อย่าง C เนี่ยเป็นป้ายทางโค้งเหมือนโค้งอันตรายหรือไม่โค้งอันตราย
<chuckles>
แต่ว่าแล้วทำไมยังเล่นอยู่เนี่ยโค้งอันตรายยังเสือกเล่นอีกเนี่ยไม่ใช่นักลงทุนบางคนก็อาจจะตีความผิด หรือตีความว่าโค้งอันตรายแปลว่าถ้าโค้งแล้วมันจะอันตรายก็เลยตรงไปอย่างเงี้ย
อืม
ต้นสักรอเลยแล้วมันตรงไป
<chuckles>
โดยส่วนตัวนะผมเทรดเนี่ยถ้ามันขึ้นเครื่องหมายตระกูลพวกนี้ไม่ว่าจะ C หรือ NP หรือ T1 อะไรขึ้นมา T1 T2 T3 ขึ้นนะ
ครับ
ผมจะไม่เล่น
อืม
หุ้นติดคุกตลาดจะไม่ค่อยยุ่งกันเท่าไหร่ใช่ไหม
นะดู
ขี้เกียจมานั่งปรับกระบวนการเนี่ยถูกต้องโอนเงินก่อนต้องอะไรไหม มันจะกระทบต่อแผนการเงินนี่แหละครับ
เหนื่อยอ่ะ <chuckles>
นะนี่คือเครื่องหมายความหมายของเครื่องหมาย C C มันย่อมาจาก cash นะครับก็คือต้องจ่ายเงินสดไม่งั้นไม่ได้หุ้นไม่ให้เครดิตเลยนะครับมี C ไม่ได้ย่อมาจากเครดิตนะ
ครับ อืม
C ย่อมาจาก cash รอบนี้นะเห็นไหม NP ก็คือบริษัทยังส่งข้อมูลหรือชี้แจงให้ตลาดหลักทรัพย์เขาเข้าใจเคลียร์ไม่ได้ในเรื่องของสถานะหรือผลประกอบการในตอนนี้นะครับ
อืม อืมครับ
แน่นอนครับสินมั่นคงไม่รู้จะส่งอะไรให้ตลาดหลักทรัพย์เคลียร์ได้ตอนนี้ไม่มีอะไรส่งแล้วครับช่วงนี้
ส่งชื่อผู้เสียหายไปแล้ว ส่งได้แค่นั้นแหละชื่อผมก็อยู่ในนั้นเหมือนกัน
อันนั้นก็คงส่งไปที่ศาลล้มละลายกลาง
<chuckles>
แล้วก็ส่งไปยัง
ใช่ครับ
กองทุนประกันวินาศภัยอีกทีครับ งั้นสำหรับวันนี้นะครับนี่คือ ต้องเข้าใจเรื่องความหมายเรื่องยศที่ประดับวงเล็บอยู่หลังชื่อหุ้นว่ามันบอกถึงอะไรนะ
อืมครับ
งั้น C นะครับถ้าขึ้นมาแบบนี้เป็นที่เข้าใจว่าหุ้นตอนนี้มีความเสี่ยง
อืม
มีปัญหาอยู่นะครับเพราะฉะนั้น
นะครับ
ก็ควรจะหลีกเลี่ยงไม่เข้าไปเทรดไปยุ่งพวกนี้ซึ่งแน่นอนบางทีเวลามีเครื่องหมายมันมีการปั่นกันแรงนะ แอบปั่นกันแรงก็มีครับตัวนี้ครับ
อืม อืมครับ
ไม่ได้หุ้นตัวนี้นะหมายถึงไอ้หุ้นขึ้นเครื่องหมายแบบนี้ครับ
ก็ดูกันดีๆนะครับถ้าขึ้นเครื่องหมาย C ก็คือเขาเตือนเรา
เขาเตือนเรานะว่า มันมีเหตุผิดปกติ
อ่า
ทางโบรกไม่สามารถให้เครดิตเราได้แล้วเราต้องจ่ายเงินสดสถานเดียวนะ
ครับ
ครับ
สำหรับคนที่อยากจะรู้เรื่องเครื่องหมายตัวอื่นอย่าง NP T1 หรืออะไรพวกนี้เพิ่มเติมเดี๋ยวเราก็จะทำคลิปออกมาให้เรื่อยๆเนาะอาจารย์
ครับ ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าไปดูว่าไอ้ตระกูลขึ้นทีทั้งหลาย T1 T2 T3 ทีหน้าทีหลังคืออะไรใช่ไหม
อืมครับ
เตือนในเรามานะครับ
ครับก็กด Subscribe กดติดตามพวกเราไว้นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเวลาคลิปเราอัปโหลดจะได้แจ้งเตือนให้ทุกคนเข้ามาดูกันนะครับก็อยากให้ทุกคนเก่งเรื่องการลงทุนมากขึ้นและก็ การวางแผนการเงินด้วยเช่นกันนะครับ
ครับ ครับผม
อืม
ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมานะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ